สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับตอนนี้กันอยู่ที่ หลังเวทีแล้ว <laughs> วัดหนองหัวเรือก้าวเลี้ยวนครสวรรค์นะห่างจากที่พักผมประมาณ8 โลอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มที่ไลฟ์สดเมื่อกี้เนี่ยวันนี้เจอใครกันบ้างนะตะกี้เจอพ่อแล้วมาเนี่ยมาถึงก็หิวกันเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
นี่
ครับ
พี่เอกไข่มุกดำแล้วก็
หิวครับหิวครับจากโคราชมาไม่ได้กินเลย
นะครับ
ผมโยนไหว้หลวงพ่อมาหลวงพ่อจะมาละสังขารเลยอยู่ในโรงแก้ว
อ๋อ
ยอดเลยหลวงพ่อปาน
เพราะว่ามาใครจะโดนเหมือนผมบ้างครับมันจะมีสะพานลอยนะทุกคนตัดเลี้ยวขวาเข้าวัดได้เลยนะของผมนู่นไปยูเทิร์นหน้าทางหลวงเพื่ออะไรไม่รู้ ก็เห็น GPS แล้วว่ามันเสมอกันแล้วเรามองไม่เห็นซุ้มวัด
เหมือนกันผมก็เตลิดไปเหมือนกัน
เห็นแต่ท้องนา เห็นแต่ท้องนาก็เลยไปยูเทิร์นตรงทางหลวงกลับมาคิดว่ามันติดถนนทางเข้าวัดมันต้องมีสิวะ
เองแม่ตีหมูหน่าวะ
จะ นี่ครับมาจากโคราชไม่ได้กินอะไรกันเลยครับนี่มากินที่งาน ผมแวะกินมาแล้ว
มากินไข่ต้มนครสวรรค์ครับ
ผมแวะตรงที่ปั๊มตรงนู้นแล้วนี่พี่กบเมื่อกี้เจอกันแล้วนะ อันนี้น้องๆอยู่นี่ แม่ประนอมฝากมา2 ใบแดงอ๋อพี่โยเอาไปแล้ว4 ใบแดง <laughs> นี่น้องตั๊กน้องตั๊กนี่ ครับตะกี้น้องตั๊กอยู่กับพ่อกับพี่กบนะไม่ได้ถ่ายไม่ทันพี่ต้อมมาแล้วเนี่ย ไม่เฮ็ดเงินลูก ไปดูหลังเวทีมีใครมาแล้วบ้าง นะเพราะเดินทางมาไกลเข้ามาถึงก่อน เนี่ยใครเนี่ย แฟงพี่แฟงพี่แฟง
สวัสดีนะคะ
นี่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
ลืมยังโอ้ยไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยไม่ค่อยได้มีงานเลย
ก็ไปเจอกลุ่มปิดเราก็ไม่ได้ไปเจอกัน
โอ้ใช่มีแต่กลุ่มปิดแล้วแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งลืมน้องนะ
ใช่ วัน จ้า
<laughs>
มีคนทักมาบ่อยพี่แฟงร้องเพลงสนุก
โอ้
นี่มีคนทักมาเยอะ
รอด
นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าเวทีกันนี่ทางเข้าทางนี้นะของศิลปินเข้ามาจอดหลังโรงนะครับ ทำเลดีด้วยมีห้องน้ำโอ้สบายผมมาถึงก็เช็คอินไปก่อนแล้วอยู่หน้าเวทีตะกี้เจอพ่อแล้วนะทักทายพ่อแล้วเดี๋ยวไปดูว่า อะไรยังไงอีก วันนี้ก็เป็น Light and Sound สมหมาย สมหมายสกุลเมตตาไม่ใช่นั่นจะเป็นอาจารย์ ไอ้นี่ <laughs> ห้ามมวย ไม่ใช่ผู้จัดโปรโมเตอร์มวย นี่ตะกี้พ่อไปไหนแล้วตะกี้ทักทายคุยกับพ่ออยู่เดี๋ยวก่อน หาพ่อก่อนพ่อไปไหนแล้ว โอ้ยนี่เจอใครเนี่ยนางเอกเสียงดีของเรานี่คู่เกี้ยวของเราน้องอาย
วันนี้เอาสักเพลงไหมล่ะ
ตรงนี้ผมต้องเพลงหนึ่งเจ้าภาพจะไล่ลงอะดิ
ได้ไหม
<laughs> ไม่ใช่งานเราเดี๋ยวเจ้าภาพจะไล่ลงเดี๋ยวรอมันใกล้ๆมันเกิดพี่โยก่อน
ถึงนานยังพี่
ผมพี่มาร้องแต่เมื่อคืนแล้ว มานอนอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
คิดว่าฝนยังไงดีเรา
จะตกก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
ไหม
เดี๋ยวพี่ดูเลยตาแป๊บนึง
แต่มันดูอึมครึมนะ
แต่ว่าเรารถจอดหลังโรงสบายๆ
แต่ว่าสถานที่ไม่แฉะ
ขอ เขาเรียกนะขอให้ลำ ออกแขกก่อน
ใช่ว่าเล่นเล่นให้ถึงสักตีหนึ่งก่อนแล้วค่อยตก
แต่ เว้ยมันแตกไม่แล้วแต่ว่าจะถ้ามีก็มีซาซาหน่อย
นะแต่ตอนมาน่ะลงแรงอยู่นะ
ระหว่างทางตกแถวลพบุรีอะไร
ใช่
วันนี้นะทีมโคราชของอายน่าจะรถไหนข้างหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ มากับ
แล้วมาไงมารถตู้อ๋อเป็นทีมรถตู้เป็นรถตู้จับเด็กมา
เมื่อคืนนี้เล่นสว่างไงก็ขับรถกันไม่ไหว
พี่เห็นอยู่แป๊บๆเข้าไปกดไลค์อยู่นี่ ของกินเต็มไม้เต็มมือ
ค่ะ
กินกันก่อนเนี่ย
มา ยำมาค่ะแซ่บๆยำวุ้นเส้น
จ้าสวัสดีครับ
กินยำวุ้นเส้น
เดี๋ยวไปร้องเพลงด้วย หลังเวที
โอเค คนแบกรักแบกรัก
เดี๋ยวไปซ้อมสักครึ่งไปทำคอนเทนต์สักเพลงหนึ่ง
แบกรักหรือแบกกุ้ง
เดี๋ยวเอาไม้ไป โอเค จ้าเดี๋ยวกินก่อนเด้อ นี่ หน้าเวทีก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมคนของลงก่อนพ่อไปไหนนะหาพ่อไม่เจอจะเดินหาพ่อก่อนครับ นี่ พ่อมาคุมงานอยู่นะ พ่อมาคุมงานอยู่ นี่พ่อคุมงานอยู่ตลอดเลย นะครับ จะดังเลยนะพ่อเขามาทักทาย FC รอเขาตามเช็คไปก่อนเดี๋ยวพ่อเลยครับพ่อมาคุมงานพ่อวันนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยวันนี้
ก็ฝนไม่ตกแล้ววันนี้มาไกล
มาจากโคราชเลย
ใช่ข้ามจังหวัดมาเลย
300-400 โลวันนี้ตูดด้านกันเลย
วันนี้เรามาดูสาวนครสวรรค์
เนี่ยนี่กรีดกรีดตามมาแล้วมัน <laughs> พอมาแซวสาวไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับ งานหาไกลนี่ไม่รักกันจริงเขาไม่หามาแล้วเนี่ย นะแล้วพ่อได้ข่าวว่ามีงานโซนนี้เขาหาบ่อยใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่เขาก็หาบ่อยแต่ว่า มันต้องดูวันด้วยนะต้องดูเช็ควันว่างด้วย อืม
กับระยะทางเนาะเนาะ
ใช่ใช่ระยะทางมันไกลนี่ก็ให้เขามาแต่เมื่อวานนี่แหละ
บวก
พวกเวทีพวกอะไรให้เขามาแต่เมื่อวาน ก็เลยประสานงานว่าให้มาก่อนเนอะเพราะว่าเรายังไม่เคยมา
มาดูหน้างานก่อนเนาะจะได้ทางนี้ที่ไล่ทันเนาะ
ใช่ ใช่
ฟ้าฝนอีกในที่นี่ ตอนนี้ก็ตัวเต็มที่นะพ่อ วันนี้ลุยกันเต็มที่
ใช่วันนี้เต็มที่วันนี้
มาโชว์ให้คนทางอันนี้ก็จะขึ้นภาคเหนือแล้ว
อ่า
จะขึ้นภาคเหนือแล้ว แล้วเรามีโอกาสได้ไปไกลกว่านี้ไหมพ่ออุตรดิตถ์เชียงใหม่แล้วจะได้ไปอีกไหมเนี่ย
อืม รู้สึกว่าสิ้นปีไปเชียงใหม่
<laughs> อีกแล้วนะ งานเดิมงานไหนพ่องานเดิมปะ
งานที่นั่นแหละ
งานเดิมอ๋อสิ้นปีนี้ใช่ไหมโปรแกรมออกยัง
เขากำลังดูอยู่เพราะเที่ยวนั้นมันอาจจะก่อนเที่ยวที่แล้วไป2 วัน
เชียง อ๋อเพราะมันการมันคาบเกี่ยวตั้งแต่ก่อนปีใหม่ไปกลางปีใหม่อ๋อถ้าวันนี้ก็คือไปก่อนปีใหม่
ใช่ ใช่
จะได้รู้ว่าจะได้เตรียมตัวบอก FC ได้หยอดกระปุกกันถูก เตรียมหยอดกระปุกกันได้เลยโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อไปทำงานก่อนเสียงมันกวน
อ่า
ครับนี่หน้างานเสียงหน้าเวทีเสียงดังมาดูหลังเวทีกันก่อน นี่พี่ดาวดีครับ พี่ดาวผู้จัดการคณะ วันนี้มาดูว่าแม่ครัวอะไรไม่กิน <laughs> ดูว่าแม่ครัวแอบแล้วไม่กินแอบส่องก่อน แอบส่องก่อน <laughs> อ๋อนี่ข้าว นี่
เออรีวิว
นี่ ของดีหนองหัวเรือใช่ไหมแม่ นี่ ของดีหนองหัวเรือ หนองหัวเรือไม่ได้มีแต่สาวๆสวยอย่างเดียวกับข้าวอร่อยด้วย แม่
คนแก่
นี่ โอ้โห
มีข้าวผัดข้าวขาว
โอ้มีครบเลยแล้วมีขนมจีนด้วย อ้าวไม่มี
มีส้มตำ
อ๋อมีส้มตำ
อันนี้ส้มตำ
ตำเองเขาเรียกเหมือนสไตล์โคราชก็จะมีมาให้แบบนี้ก็ให้มาตำเองอ้าวบริการตัวเองก็ตำเก่งกันทุกคนที่นี่ โอ้โห คนชุมแสงให้มานี่มีครกพร้อมเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาดูพระเอกนางเอกตำส้มตำกันครับตำเก่งทุกคนที่เนี่ย นะครับฝีมือนะครับพี่ก้อยพี่แฟงพี่กบก็ตำส้มตำอร่อยแซ่บ เดี๋ยวมาดูเขาตำกัน มาดูหนุ่มๆตรงนี้บ้าง นี่กำลังกินกันอยู่ยังไม่เสร็จ กินไม่เสร็จ นี่ โอเคที่แสงสีก็เสร็จแล้วนะครับทีมสมหมายแล่นซาวนี้ก็จัดเต็มนะครับ ไลฟ์สดตอน 6:30 นะครับแล้วเจอกันจ้าสวัสดีครับ